อ่าเดี๋ยวเริ่มต้นที่ซูก่อนเลย วันนี้เป็นยังไงบ้างแบบเพื่อนๆมาร่วมแสดงความยินดีกับวัน meeting วันนี
ก็ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะเพราะเพื่อนๆก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ทำให้การประกวดอะแบบซูรู้สึกอิ่มเอมแล้วก็ประกวดจบออกมาซูรู้สึกว่ามันไม่ได้แค่แค่ตำแหน่งหรือว่ามันไม่ได้แค่ชื่อเสียงแต่มันได้เพื่อนๆได้ครอบครัวมาด้วยค่ะ
้ อ่า เริ่มที่น้องมุกก่อนแล้วกันวันนี้เป็นยังไงบ้างมาร่วมงาน meeting ที่ซูแบบ
วันนี้ดีใจมากๆ เพราะว่าคือ ถ้าเราไม่เคยประกวดอะเราก็คงไม่ได้สนิทกับพี่ซูเนอะเพราะฉะนั้นคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่น่ารักจริง ๆ จากภายในจากภายนอกนะคะ แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เขาเหมาะสมมากจริงๆนะ วันนี้ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งกับ milestone นี้ของพี่ซูนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ามีอะไรต่อไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีช่วงเปล่า
เอานี้
ก็ดีใจค่ะที่แบบได้มา ของสู่น้องว่า ทีมเรามหาสารคามกับทีมภูเก็ตรักกันอยู่แล้ว สนุกแล้วก็น่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ
น้องพีมล่ะคะวันนี้มางานที่ซูด้วย
เอาเลย ก็บอกว่าดีใจมากที่แบบพี่ซูกับแม่เอ็มชวนมางาน แล้วก็อยากจะบอกว่าพี่ซูเป็นคนที่น่ารักมาก แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าก็อยากออกมาเที่ยวกับพี่ๆอยู่แล้ว ไม่มีโอกาสได้มาเลย แล้วก็ พี่ซูคิวแน่นคิวทองกับพี่ๆอีกสองคนนะคะก็ดีใจค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งสาวไฮดี้ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ มายังไงมายังไงไฮดี้วันนี้
ก็เป็นแฟนคลับพี่พี่ซูเหมือนกันค่ะเพราะว่า คือหนูอะเชียร์พี่ซูหนักมาก จริง ๆ ก็ถ้าทุกคนเห็นตามในแอปนะคะใน X หรือในต่างๆเนี่ยไฮดี้ก็แคปลงแบบว่าโหเชียร์พี่ซูมาก แล้วก็เชียร์แบบหลายๆ คนเลย เพราะว่าเราเป็นคนชอบดูนางงามอยู่แล้ว อย่างที่เห็นไฮดี้ก็ประกวดด้วยเหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกว่าเชียร์แล้วก็อยากจะแบบบ้านภูเก็ตด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็เลยแบบว่ารู้สึกมาอยากมายินดีกับพี่ซูด้วยค่ะ
อ่ามาถึงซูเห็นว่ามีน้องๆเพื่อนๆบางคนก็ยังมาไม่ถึงหรือติดอะไรแบบอยากให้เล่านิดนึงว่ายังมาไม่ถึงก็มีใช่ไหมวันนี้เพื่อนๆอ่ะ
มี
อ่า
แต่ทยอยกันมาอยู่ค่ะ
อ่ะ ได้อยากให้ชวนติดตามเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งเริ่มเพราะว่ากิจกรรมจะขึ้นไปอยู่ข้างใน
ค่ะนี่ก็คือเราก็เพิ่งมายืนถ่ายเนาะหน้า backdrop นะคะ กับทางซีเล็กแล้วก็เพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็จะเข้าไปในห้องนะคะ แล้วเราก็จะมีกิจกรรมสนุกสนุกอีกเยอะมากซูอ่าน
อ่า
itinerary แล้วนะคะ ก็คือสนุกสุดๆเลยค่ะทุกคนจะได้อิ่มเอมกับประสบการณ์นี้นะคะ รวมแม้กระทั่งแฟนๆ หรือว่าสื่อแล้วก็เพื่อนๆรวมถึงตัวซูเองซูตื่นเต้นมากค่ะ
ได้ค่ะอ่ะอยากฝากอะไรอยู่ไหมคะ
เข้ามาร่วมชมนะคะ อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์นะ
ติดตามติดตาม
โอเค ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ